วันนี้จะมาให้ความรู้ให้กับเพื่อนๆในเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ในเรื่องของค่าลดหย่อนค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือของท่านอาจารย์สุเทพพงษ์พิทักษ์นะคะ จะเป็นหนังสือตัวนี้ มันมีประเด็นอยู่อยู่เรื่องหนึ่งที่มันน่าสนใจแล้วอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ มีคำถามถามมาในหนังสือนะคะ ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของถ้าบิดามารดามีรายได้หมวดของเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะคะ เอ่อถามว่า ตัวเองเนี่ยสามารถนำ รายได้ของบิดาก้อนนี้มาลดหย่อนภาษีได้หรือไม่นะคะ จากที่อ่านในหนังสือแล้วแล้วอยากจะมาสรุปใจความสำคัญ ซึ่งมันจะเป็นเกร็ดความรู้เรื่องของภาษี ที่สามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ ให้ตัวเราเองเนี่ยมองในเรื่องของสามสิ่งนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ บิดามารดาของเราเนี่ยจะต้องมีอายุนะคะ เกิน หกสิบ ปีค่ะ ในส่วนของข้อที่สองนะคะ ก็คือท่านจะต้องมีรายได้ในปีภาษีที่เราจะมาขอลดหย่อนนะคะ จะต้องไม่ถึงจำนวนเงิน สามหมื่น บาทนะคะ ส่วนในข้อที่สามคือว่าเราได้เลี้ยงดูอุปการะท่านนะคะ อันนี้ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องมาพิจารณาในสามข้อนี้นะคะ เดี๋ยวขอเจาะลึกในข้อที่สองนะคะว่า ดูยังไงว่ามีรายได้ไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ คนที่สงสัยในเรื่องของเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการที่ถามเข้ามาเนี่ยค่ะ เขาแจ้งมาว่าคุณพ่อและคุณแม่เขาเนี่ยแหละค่ะ ได้เงินเดือนนะคะ เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อ ต่อเดือน พอคูณ สิบสอง เดือนก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี อ่า ตรงนี้แหละค่ะที่เราดูว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี เมื่อเทียบกับ สามหมื่น บาทต่อปีแล้ว ถ้าท่านเข้าข่ายข้อนี้มีรายได้แล้วเกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ ให้ตัดข้อนี้ทิ้งเลย ตัดความหมายคือว่า ไม่ครบสามเกณฑ์นี้ เราไม่สามารถนำท่านมาลดหย่อน ในเรื่องของบิดามารดาได้นะคะ ห้ามนำไปลดหย่อนนะคะ ถ้ารายได้ของบิดามารดานะคะ เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ก็คือได้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เมื่อเทียบกับ สามหมื่น บาทต่อปีแล้ว ห้ามนำมาลดหย่อนภาษีเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราไปคิดว่า อ๋อ อ่ะ นั่นก็เอาไปลดหย่อน สามหมื่น บาทก็ได้นี่ ใน ในส่วนที่เกินไม่เป็นไร อันนี้ก็คือห้ามคิดอย่างนั้นนะคะ ภาษีที่เราได้จ่ายให้กับสรรพากรก็ ก็จะมากขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ถ้ารายได้ของบิดามารดาดูภาพรวมทั้งปีแล้วไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อปี ก็เข้าคอนเซ็ปต์ที่ว่า สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะ ก็รบกวนช่วยแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะหวังว่าคนที่รอบตัวเราจะได้มีความรู้ในเรื่องของภาษีมากขึ้น มีความรู้ในเรื่องของที่เราจะเก็บเงินให้ได้มากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ